สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่อง TNAKUB นะครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมก็วันนี้นะครับอยู่ใน ID หลักนะ ผมอ่ะจะมารีวิวเกียร์ให้ทุกคนได้ดูนะว่ากว่าผมเนี่ยจะมาอยู่บนจุดตรงนี้นะครับผม Master L 22นะครับผมเนี่ยเล่นเกียร์อะไรไปบ้างนะครับผมแล้วผมเนี่ยมีเกียร์โดนกับเขาเปล่านะครับก็คือผมเนี่ยไม่มีเกียร์โดนแน่นอนเลยสักกระชิ้นเดียวครับผมอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับผมทุกคนดูดิเนี่ยอันนี้คือดีที่สุดของ ID ผมแล้วนะครับก็จะเป็นเกียร์คริสต์มาสนะครับผมดาบบุกพลังที่ได้จากการขึ้นเลเวล L นะครับผมแล้วก็อันเนี้ยคือแจกของแจกหมดเลยนะครับผมสำหรับอันเนี้ยนะครับผมดูดิ ดูกระดิ่งคริสต์มาสโคตรเยอะเลยนะครับผมแล้วก็เป็นพวกคาถานะครับผมต้องขอเสียงต้องไม่ใช่ต้องขออภัยในการเสียงผมเนี่ยมันเจ็บคอนะครับผมช่วงนี้นะผมก็พยายามที่จะพูดแล้วนะคนดูนะโอเคขออภัยด้วยนะโอเคเนี่ยมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับช่องหน้านะครับไม่มีโดนแน่นอนเลยสักกระชิ้นเดียวครับผมแล้วช่องกลางกันบ้างช่องกลางมีประมาณนี้เลยครับหมวกฟางก็คือช่องกลางก็ฟรีเหมือนกันนะครับผมช่องกลางช่องหน้าก็คือ แทบว่าฟรีเลยก็ได้นะครับผมทุกคนนะโอ้โหแต่ว่านี้ก็ได้จากคริสต์มาสมาเมื่อปีที่แล้วนะครับผมทุกคนนะเนี่ยประมาณนี้เลยครับผมก็ไม่ได้เกียร์เยอะขนาดนั้นเลยนะครับนะช่องท้ายก็มีหน่อยนะครับผมก็จะมีพวกอันนี้ของแจกหมดแหละทุกคนของแจกเลยนะครับผมแจกทั้งนั้นนะครับผมมีอันเนี้ยไม่แจกนะครับกะเนี้ยไม่แจก นะครับผมเนี่ยที่เหลือก็สุ่มๆมันน่ะช่องท้ายน่าจะดีสุดแล้วนะครับผมเนี่ยเห็นปะผมก็ไม่ได้มีเกียร์มากมายขนาดนั้นนะครับผมทุกคนนะแต่ว่าตัวผมเนี่ยก็คือดีนะครับผมดีเลยแหละนะครับผมก็ถ้ามีโดนแน่นอนเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะ ก็เดือน4นะครับผมรอดอง ruby 5,000 ruby คือผมเป็นสายฟรีนะครับผมทุกคนนะไม่เคยเติมเงินเกมนี้เลยแม้แต่บาทเดียวนะครับผมทุกคนนะเป็นไง ฟรีไหม เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูแล้วกันว่า PVP เนี่ยผมเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับผมทุกคนนะ มาดูครับมาดูครับโอ้โหนะฮะคือถ้าเจอทีมอย่างเงี้ยผมก็มีโอกาสรีสูงนะทุกคนนะแต่ว่าอุ้ยเขาไม่มีโดนแน่นอนเลยนะเอาจริงๆนะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับเดี๋ยวลองดูหน่อยนะว่าไหวหรือเปล่านะครับผม โอเคคือบางทีผมพูดผมก็เจ็บคอนะเดี๋ยวทุกคนนะแต่ผมก็พยายามที่จะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับผมทุกคนนะมาครับ โอเคโอ้โหคือบางทีแม่งก็โหดเกินหรือเปล่าเพื่อนโอ้โห เวอร์จัดเลยว่ะโอ้ น้ำมะนาวต้องเข้าแล้วว่ะเพื่อนจังหวะเนี้ยนะครับโอ้ยขอพัดก่อนเพื่อตั้งหลักก่อนนะครับผมทุกคนคือผมไม่ค่อยพัดใครก่อนนะครับผมทุกคนนะมากดแข็งมาเลยนะครับผมเพื่อ ชิงจังหวะนะครับอุ้ย ไม่น่าไหวว่ะคือบางทีกับปะแม่งก็เกินเพื่อนฝั่งตรงข้ามนะครับผมโอ้โห เองก็เกินไปว่ะเพื่อน เองเกินไป โอ้โหเอเลนเฮ้ยไม่เอเลนแม่งตึงอย่างวะเฮ้ย แล้วใครยังไม่ได้กดพายุเลยนะครับผมทุกคนนะโอ้โห เฮ้ยเกินไปว่ะเฮียโอ้ย อ่ะไม่เป็นไรนะครับผมเราไปต่อนะครับมา โอ้โหดูดิดูสิ่งที่ผมเจอดิเพื่อนมันเกินไปหรือเปล่าอ่ะ โอ้ย เจ็บจี๊ดเลยเจ็บคอเลยตอนเนี้ยโอ้โห จีกับปากกับสุดเลยเพื่อนโอ้ยเกินไปว่ะเฮียเอาหน่อยเว้ย เอ้ยทีมนี้ไม่มีอุ้ย เกียร์ดีปะเนี่ยอุ้ยเกียร์โอเคเกียร์ใช้ได้อยู่มา เดี๋ยวลองงัดกันหน่อยนะทุกคนนะ วันนี้คลิปนี้อาจจะไม่สุดนะเพราะว่าเสียงเราแบบมันสุดไปแล้วอ่ะเพื่อนมันเลยไม่สุดนะโอเค แต่ว่าโอ้โห เฮ้ย เบาช้างมึงเวอร์ไปเปล่าวะเบาช้างอ่ะ โอ้โหแม่งเอ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ยเอ้ยได้เล่นได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่ครับได้เล่นอยู่ครับ คือได้วัดได้เหวี่ยงได้สูสีอยู่เพื่อนจังหวะเนี้ยมาครับมาครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้ย คุณกินครับคุณกินอย่างเวอร์อ่ะคุณยังเวอร์อยู่เลยอ่ะเฮ้ยของแท้ว่ะพอไม่มีกระปะแล้วคุณกินแม่งก็ยืนสบายแล้วก็เวอร์เวอร์วังอย่างเงี้ยแหละทุกคนโอ้โห สวยจ้าสวยจ้า จัดไปครับจัดไปครับแบบประมาณนี้แหละผมเล่นคือไม่มีโดนแน่นอนนะครับผมทุกคนนะ เนี่ยไม่โอ้โห ผมเวลาเจอเลมทีไรผมต้องรีหนีตลอดนะเพราะเลมเนี่ยแม่งโหดเกินอ่ะ โอ้โห กระปะแม่ง อ่ะลองงัดดูลองงัดดูเพราะว่าเขามี hyper max ค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะแต่ว่ากระปะเขา9ดาว max ไงเพื่อน แล้วมีอัปเกรดธาตุด้วยนะครับแต่ signature กระปะอัปเกรดธาตุมันไม่เท่าไหร่หรอกเอาจริงๆนะไม่เหมือนบอสมืดนะครับผมทุกคนนะ เพราะว่ากระปะมันเน้นตีธรรมดาและคีนะครับผมทุกคนนะจากที่สังเกตนะ มาดิเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเห็นปะกระปะก็ไม่ได้เกิดเลยนะครับ เห็นปะผมไม่อยากกด item เลยว่ะทีมเนี้ยโอเคผมไม่อยากกด item เลยนะครับทุกคนนะ มาดิมาดิเนี่ยเห็นปะคือผมบอกแล้วนะครับผมทุกคนว่า ยังไงเราก็ชนะเพื่อนไม่ต้องกด item ด้วยทีมเนี้ยนะครับผมทุกคนนะ โอเค โอ้แล้วเขาอุ้ยมาดิเห็นปะคือกระปะแทบจะไม่ได้เกิดเลยนะครับถ้าแบบไม่มีตัวยืนให้นะครับผมก็คือโดนมาชิดเท่าไหร่ตายแน่นอนนะครับกระปะ อ่ะเห็นไหม นั่นแหละคือผมไม่มีโดนแน่นอนนะทุกคนนะผมก็ยังเล่นได้จนถึงตอนนี้นะครับผมว่าคือทีมผมมันก็ดีอะเอาง่าย Ranger มันก็ตัว meta อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นบอสมืดยอหรือว่าอาเนียอย่างเงี้ยนะครับผมว่าโอ้ยัง meta อยู่นะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับผมก็เลยผมก็อยู่ตรงเนี้ยนะครับผมทุกคนเล่นไปเรื่อยๆจบทอง1ทอง2แต่ว่าน่าจะทอง1ไม่เคยทอง2แหละช่วงนั้นนะครับ ตัดภาพมาอีกทีนะครับผมอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยเวอร์วะเวอร์ไปเปล่าวะโอเคเขากดพัดมาก่อนนะครับขอพัดกลับเลยแล้วกันนะแล้วตามด้วย combo set item นะครับผมโอ้โห วัดกันที่ damage และจังหวะเนี้ยนะครับแต่ว่าโอ้โหบาวล็อกโยกหายโยกหายโยกหายเลยอะไรวะ เฮ้ย ถามจริงวงการเกม LINE Rangers โอ้โหทำรังแกคนเจ็บคอได้ยังไงโอ้โห เองก็เกินไปเฮีย โอ้ยเฮียก็เกินไปว่ะเพื่อน โอ้โห ไปเนี่ยผมก็เล่นประมาณเนี่ยทุกคนคือเล่นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยคือเจอผมบอสมือโดนแน่นอนก็ไหวน่าจะไหวอยู่นะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขามีบาวช้าง9ดาวแม็กนะครับผมทุกคนไหวหรือเปล่าวะอ่ะลองไปดูลองดูนะครับลองดู ไปลองงัดดูลองงัดดูอ่ะกดโล่ไปนะครับผมจะวันนี้ยังไงบาวช้างบาวช้างเหรอบาวช้างเหรอสตันไม่ดีนะครับมางัดกันเลยนะคือบอสมือดูมีโดนแน่นอนนะครับผมทุกคนนะในเกมเนี่ย โห หมึกภูแม่งเวอร์วังกะละมังถังแตกมากกับเพื่อน โอ้โห ก๊อปหมากรู้เข้ามาหน่อยดิเฮ้ยโอเคมาครับมาครับ กดแข่งไปเลยจบๆไปนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกทุกคนนะว่าอย่าไปท้อนะครับถึงเราไม่มีเกียร์โดนแน่นอนแต่เราก็ยังมี Ranger ที่ มันเวอร์วังกะละมังถังแตกกับเพื่อนมันก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับก็ชนะชิวๆอยู่แล้วถ้าไม่มีบินที่คอยขัดขวางเรานะครับเฮ้ย เฮ้ย นี่ไงครับเป็นไง คือไม่ต้องไปเครียดนะถ้าเราไม่มีเกียร์เนี่ยแต่มันก็ดองดองดองแล้วก็เปิดได้นะแต่ผมเอาชัวร์ไปเลยอยากจะเอาสัก10เอาสัก10 10ชิ้นนะครับผมก็ดองแม่งไปเลย 6,800นะครับก็คือกล่องการันตีนะครับผมทุกคนนะกล่องการันตีต้องมาให้เห็นแล้วนะสำหรับเกียร์ collabo นะครับผมเดือนเมษายนนะก็ไม่รู้ว่าเป็น collabo อะไรหรอกแต่ผมสนใจเกียร์มากกว่านะครับผมก็อ่ะไหนๆก็ไหนแล้วนะครับผมกุมภาเนี่ยใครอยากเป็น collabo ไหนสามารถคอมเมนต์แชทด้านล่างบอกกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยกดติดตามเพจช่องทีนะครับให้กันหน่อยแล้วกันนะเพื่อไม่พลาดการลงข่าวสารและ YouTube ของผมนะครับผมทุกคนนะ ก็ใครที่สนใจเข้ากิวนะตอนนี้อีกนิดนึงนะครับผมใครสนใจเข้ากิวตอนนี้ว่างอีกประมาณ7ที่นะครับผมใครที่แบบขยันเล่นคิดว่าตัวเองเนี่ยแน่เนี่ยขอก็ดาวไว้สัก1ตัวเนี่ยใครที่สนใจนะสามารถทักแฟนเพจทีนะครับมาได้เลยนะครับผมรอพิจารณาอยู่นะครับผมรอที่จะรับคนดูอยู่นะครับผมทุกคนนะโอเคใครที่สนใจเนี่ยสามารถทักมาได้นะโอเคก็ คลิปนี้เนี่ยผมต้องบอกจริงๆว่าไม่เต็มที่นะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเจ็บคอมากๆนะครับผมทุกคนนะก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวขอไปกินน้ำมะนาวก่อนละกันนะครับผมทุกคน